มีใครรอรีวิวสิ่งนี้อยู่บ้างไหมคะ Eyeshadow Palette ตัวใหม่จาก Hourglass
Hourglass Curator Eyeshadow Palette เขาเป็น Eyeshadow Palette ที่มาด้วยกัน สี่ ช่อง เขามีทั้งหมด หก เฉดสีนะคะ ความพิเศษก็คือทุก palette สีจะไม่ซ้ำกันเลย
อันนี้ I swatch สาม palette ที่ I มีให้ดู
มีทั้งเนื้อ matte shimmer satin แล้วก็ metallic
สีที่ไอได้มาก็จะมีด้วยกันทั้งหมด สาม สีนะคะ ก็คือ Minimalist เป็นโทน neutral นะคะ เนื้อ matte ทั้งหมดนะคะ อันเนี้ยเหมาะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มแต่งหน้า Idealist นะคะ ก็จะเป็นสีโทนสดใสขึ้นมาหน่อย อันเนี้ยจะมีทั้งเนื้อ shimmer เนื้อ satin แล้วก็เนื้อ matte เลย สุดท้ายคือ Realist จะเป็นสีโทนน้ำตาล copper นะคะ มีทั้งเนื้อ matte เนื้อ satin shimmer แล้วก็ metallic จะมาใช้สี Idealist ให้ดูพร้อมกัน
ไอจะใช้สีอ่อนนะคะ ลงไปทั่วเปลือกตาก่อนจะบอกว่าสีชัดมาก แล้วก็ใช้สีเข้มขัดเบาบริเวณหางตา ทาสี shimmer ลงไปบริเวณกลางตานะคะ แล้วก็หัวตาเลย
แต่งตาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สี Idealist คือเข้ากับเมคอัพของไอวันนี้มากๆ สีเนี้ยไอว่าใช้ง่ายเหมาะกับคนที่ชอบแต่งหน้าโทนแบบชมพู peach peach คือสีน่ารักมากแล้วใดๆก็คือสีชัดเนื้อนุ่มนะคะ ให้ดูสี shimmer ของเขาทุกคนเห็นปะมันวิงมาก ใครกำลังมองหา eyeshadow palette ดีๆ สักตัวนะคะ แนะนำเลยของ Hourglass สีสวยเนื้อนุ่มเขาคิดสีมาให้แล้ว ไปกดได้ที่ Sephora เลย